สวัสดีครับแอลนูแฟนเพจ เมื่อนี้ครับเมื่อนี้มาชี้เป้ารถขนเงินขนทองเข้าบ้านครับ มาฝากมาต้อนท่านผู้ชมสำหรับท่านที่มองหารถดีๆ สวยๆ สภาพเดิมๆ บอกเลยว่าคันนี้หนึ่งในพันครับ มาฝากมาต้อนท่านผู้ชมให้พิจารณากัน เอาตามเบิ้งครับผม นี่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 ครับนี่นี่ Isuzu Dragon Eye SLX นี่ นี่ครับนี่สำหรับรถกระบะแคบท่านที่มองหารถใส่งาน เอาไปขนเงินขนทองเข้าบ้าน เอาไปท่องไปเที่ยวไปขนอ้อยขนมันหรือว่าไปเที่ยวตลาดตะลี่นี่ครับคันนี้บ่น้อยหนาเด้อสำหรับท่านที่หารถดีๆจะคันราคาบ่แรงครับ เอาไปใส่งานแบบปกติเลยครับนี่นี่ใส่งานแบบโดนๆนะครับ เอาให้ท่านผู้ชมพิจารณากันเบิงสำหรับล้อนี่ลงแม็กให้พร้อม มีโหลดต่ำนิดๆน้อยๆครับแต่งพ่องามๆรอๆสำหรับท่านที่มองหารถเอาไปใส่งานคันนี้บอกเลยว่าบ่ผิดหวังนะครับ เพราะว่าแอลนูแฟนเพจเอาคันเดิมๆสภาพเก่าๆให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเลยสำหรับกระบะ Isuzu SLX นี่นะครับนี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน เดี๋ยวพาเบิ่งรอบคันครับ แล้วสตาร์ทให้เบิ่งพร้อม รถคันนี้บ่มีแม็กไลเนอร์ แต่ว่าล้อแม็กนี่บอกเลยว่า ไม่ใส่งานโดนครับ ด้านหน้าด้านหลังเดิมนะครับ เดิมด้านหน้าด้านหลังดูก่อน เอาเริ่มต้นจากทางท้ายนี่ละ เปิดฝาท้ายให้เบิ่งก่อน นี่ เบิ่งดูครับ สนิมบ่มีจักเม็ดนี่ครับนี่เม็ดอากยังคือเก่าเหลือคือเดิม นี่เบิ่งทางท้ายครับ นี่ตรงบอกว่ารถคันนี้ท้ายนี่บ่ถืกชนถืกตำมาแท้แน่นอน แล้วยังเป็นสีเดิมอีกต่างหากนะครับ สีเดิมๆเลย นี่สำหรับรถคันนี้เด้อเอาปิดขึ้นเบิ่งกรึบกรึบกับกับก่อนครับนี่ นั่น โอ้ นี่ครับนี่ทางหลังมีแต่งไทยเท่ให้ท่านผู้ชม ได้ไปใส่อีกเป็นรถวัยรุ่นทำกิน นี่ เอาเบิ่งกระบะหลังครับ ตรงนี้บอกเลยว่าเป็นตรงเดิมๆไม่มีรอยชนรอยตำนี่เบื้องด้านท้ายด้านเบื้องด้านทั้งใต้ท้องเพิ่นครับ นี่คัดซี่โอ้สวยนะครับ คัดซี่สวยมากซุ้มล้อแห้งๆครับนี่เอาเบิ่งสาดให้เบิ่งก่อนให้พี่น้องชมครับยามมื้อแลงแดดลมลมตกจังซี่ละเอาคอให้ฟัง โอ้บางๆครับบางๆครับนี่เบิ่งร่องหลังคาครับ หลังคาก็สวยนะครับนี่ดอกยางดีครับหลังคาบ่รั่ว หลังคาไม่รั่วไม่ซึมนี่เบิ่งทางหน้าเปิดฝาประตูให้ก่อนมีการแต่งแคปรามาพร้อมนะครับนี่สวยครับนี่สวยนี่ครับสำหรับท่านที่มองหา เอานี่ครับตะเข็บเดิมๆนี่ครับด้านข้างทั้งใต้ท้องใต้ประตูนี่ครับนี่เดิมนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดิมเลยมองบอกว่ารถคันนี้เดิมแท้100%นี่ไล่ขึ้นมาให้ท่านผู้ชมเบิ้งตรงนี้ครับร่องนี่ครับนี่ครับเลยว่ารถไม่เคยถูกชนข้าง ชนหน้าชนหลังนี่เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้เบิ้งไปน้ำครับ เบิ้งของเครื่องไปพร้อม ครับปรับนี่เบิ้งภายในครับเบาะไม่มีที่ขาดนะครับเบาะบ่ขาดหลังคาสะอาดสะอ้านคอนโซลสวยมากเลยสำหรับท่านที่มองหารถกระบะดีๆจักคันเอาไปใส่งานแบบสมบุกสมบันเอาไปใส่งานแบบใส่โดนๆบ่ต้องแต่งต้องเติมต้องเสริมหยังขึ้นนี่ครับรถคันนี้ฝากต้อนให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันนะครับนี่เอาเบิ่งทั้งร่องหน้าซุ่มล้อหน้าเพิ่นครับโอ้แหงครับ แหงมากครับนี่แหงๆเลย ดอกยางยังใส่อีกงานยาวๆครับผม นี่ตอนนี้มีตำหนิอยู่แก้มด้านขวานิดเดียว รถหมดคันครับ รถหมดคันเอาเบิ้งฝากระโปรงให้เบิ้งก่อน นี่ เปิดให้ดูก่อน ขออนุญาตนะครับ ค้ำฝากระโปรงก่อน อึ๊บ นี่คือห้องเครื่องห้องเครื่อง นี่ 2005 เทอร์โบ อีซูซูปี 2000 นะครับ พวงมาลัย power แอร์เย็นเพลงเพราะ นี่ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องงามๆครับว่าเลขขั้นหนาขั้นหยังเดิมๆนะครับ คัดซีแผ่นเพจเดิมๆเด้อตัวนี้เป็นตระกูล 4JA A1 ครับตระกูลเครื่องนั่นนะครับนะเอาชมเบิ่งก่อนไล่ให้เบิ่งไกลๆครับฟ้ากันร้อนเครื่องยั่งคือเก่าเหลือคือเดิม นี่สำหรับรถคันนี้นะครับเอาท่านที่มองหารถกระบะอีซูซุดราก้อนไอสภาพ1ใน100ครับ1ในพันนี่ครับภาษี67นะครับภาษี67ขาดปีเดียวครับนี่ต่อได้ครับต่อได้ยังไม่ขาดเกินนี่ภาษีขาดต่อได้นะครับ กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้านี่นะครับ กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งคัดซี่ก่อนครับ สาดคัดซี่ให้ท่านเบิ่งก่อนคัดซีสวยมากครับคัดซี่เดิมทั้งเส้นนะครับนี่เดิมทั้งเส้นเลย สีเดิมๆบางๆครับ นี่บ่เคยเก็บงานแล้วก็บ่เคยเฮ็ดทรงเฮ็ดสีมาบอกเลยว่ารถคันนี้ไผได้ไปโคตรจะคุ้มเลยครับ สุดคุ้มเลยเด้อไผได้ไปนี่ครับเบิ่งตรงนี้ครับตะเข็บเดิมมากครับนี่เดิมๆครับนี่ตะเข็บเดิมๆเลยเอาสำหรับท่านที่มองหารถคันสวยๆคันสภาพเดิมๆนี่ฝากไว้ครับฝากไว้ท่านผู้ชม สนจิตสนใจ นี่นะครับ เอา เดี๋ยวมาติดเครื่องสตาร์ทให้ฟังเบิ่งก่อนครับนี่ย่างรอบๆก่อนครับส่วนราคาให้ติดตามทั้งท้ายคลิปเด้อครับส่วนราคาครับเมื่อนี้บอกเลยว่าราคานี่โอ้ ครับ สตาร์ทเครื่องก่อนครับนี่ฟังเสียงเครื่องก่อน นี่นะครับ รถใช้งานมาที่ 225,107 กิโลนะครับ เนี่ยสตาร์ท นั่น บึ้มเดียวครับ วัดรอบขึ้นเข็มไมล์ขึ้น แล้วก็ฟืนไฟออกทุกจุดนะครับ เกียร์เบิ้งแอร์ก่อนเปิดแอร์ครับผม โอ้นี่ครับแอร์เย็นแอร์เย็นมากครับ แอร์เย็น นะครับมีแอร์เย็นแอร์เย็น มีเพลงให้พร้อมแล้วพาไปเบิ่งเสียงก็เครื่องยนต์ก่อนครับ นี่เสียงเครื่องยนต์ โอ้ นิ่งมากครับนิ่งมาก เครื่องยนต์เดิมๆแห้งๆสนิทสวยๆเลย นี่ครับ ไม่ควันนะครับไม่ควันครับผมไม่ควัน เครื่องยนต์เดิมๆไม่ควันนะครับ นะ นี่ครับนี่ น้ำ มันฮ้อนเปิดได้ปะเอาเปิดได้เปิดน้ำก่อน นะครับน้ำวนดีนะครับ นี่น้ำวนดี โอ้เครื่องดีครับ รถคันนี้ บอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งสำหรับท่านที่มองหารถใช้งาน เครื่องดีๆ นะครับนี่ จักคันหนึ่งนะครับเอาไปใส่งานประจำบ้านติดบ้านติดเฮือน เอาไปขนอ้อยขนมันไปขนเงินขนทองเข้าบ้านสำหรับราคากระบะ Isuzu SLX รุ่นท็อปนะครับตัวนี้กระจกไฟฟ้ารถปี 2000 ปี 2543 ราคาเปิดจำหน่ายขายกันอยู่ที่ 129,000 บาทนะครับนี่ 129,000 บาทนะครับเอามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ